ก็สวัสดี วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะ เป็นวันเกิดของ นักร้องที่เราชอบคนหนึ่ง แต่ เราไม่มีของขวัญให้เขาหรอก เหมือนแฟนคลับอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ดิ ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เขาดี เพราะว่าซื้อไปเนี่ยเขาก็คงจะมีครบหมดแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีนะที่มันแบบยากๆ ออกมาจากใจ ใช้ความสามารถ ก็เลยคิดว่า อวยพรให้เป็นเพลงนี่แหละ เขาจะได้จำเราได้ เพลงนี้มอบให้กับ กระแตอาร์สยามครับ ฟังเลย สุขสันต์วันเกิดเธอ ไม่มีของขวัญเลิศเลอมอบให้เธอสักชิ้น เพราะคิดว่าเธอคงมีพร้อมทุกสิ่ง ไม่รู้จริงๆว่าจะให้อะไร ฉันมีแค่ความจริงใจ ไม่คิดรักใครนอกจากเธอเท่านั้น และคิดว่ามีคนเป็นร้อยเป็นพัน ที่คิดเหมือนกันกับฉัน สุขสันต์วันเกิดเธอปีนี้ ให้มีแต่สิ่ง ดีๆเข้ามา สมหวังดังใจทุกเรื่องที่ปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเธอ จะเป็นกำลังใจให้เธอเสมอ ไม่ว่าเธอจะทุกข์หรือสุขสันต์ และไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวเท่านั้น มีอีกเป็นร้อยเป็นพันที่รักเธอ นี่แหละของขวัญของฉัน เธอคงไม่ว่ากันใช่ไหม บทเพลงแทนความในใจ ให้เธอจำไว้ ไม่ลืม ก็ ก็เหมือนเดิมนะ มันก็คงไม่เพราะ สักเท่าไหร่ แต่มันก็ ออกมาจากใจของแฟนคลับ นะ ก็สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย